สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ มื้อนี้ กะ มา ตรงที่ว่าเจดีย์เก่าสถูปเก่า เจดีย์โบราณนะครับเนาะเป็นเจดีย์โบราณเป็นสถูปโบราณ แห่งว่าเป็น เจดีย์มาตั้งแต่สมัยไหนก็บ่มีก็บ่ได้ฮู้นะครับเนาะ FC ครับ ตรงนี้แอดก็เคยมาขอครั้งแรกนะครับเนาะ ก็เห็นเลขเป็น024ครับ FC ครับ แต่แอด ก็บ่ได้ตัดเลนเอาซื้อตั้งแต่024ลอตเตอรี่นะครับเนาะ เลขก็มาออก24ครับ FC ครับออก42ครับบ่แม่น24นะครับเนาะบ่ได้กลับออก42เต็มๆ ครั้งที่2แอดมาขอโชคขอลาภนี่ ก็เห็นเป็น362ครับ FC ครับ ก็เข้า2ตัวคือเป็น23นะครับเนาะ FC ครับ ครั้งที่3แอดมา ขอบ่เข้าครับ FC ครับแอดก็เลยมาขอครั้งที่4ก็ได้50ตัวเดียว นะครับเนาะ50ตัวเดียว คืองวดนั้นก็ออก50เต็มๆแอดก็บ่ได้ซื้อ50เอาไว้ครับ FC ครับ เป็นจังบุญวาสนาเจ้าของ ว่ามาขอแล้ว โลภมากซื้อแต่3ตัวก็เลยบ่ได้ครับ FC ครับ กามาดนี้มา อีกครั้งนี้เป็นครั้งที่5มาขอพึ่งบุญบารมี เจ้าที่เจ้าทางรุกขเทวดาภูมิเจ้าที่เจ้าทางที่เป็นเจ้าของอันที่แท้จริง ก็จักสิเห็นบ่เห็นก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะส่วนตัวเลขสิเห็นบ่เห็นบ่ฮู้แอดก็สิพาย่างเบิ่งเนาะครับเนาะ โดยการแอดสิเบิ่งจากก้อนหินก้อนแรกที่วางอยู่ข้างนอก นี่นะครับเอ้ย FC ครับเป็นอยู่ เป็นวางอยู่ก้อนแรกนะครับเนาะ ก่อนที่เห็น50นั่นเห็นเป็นเลขไทยเด้อครับ เขียนเป็นเลขไทยไว้นะครับเนาะก็จนว่าบ่เชื่อเจ้าของ ว่ามันเป็นเลขไทยครับมาเบิ่งก้อนนี้ครับ FC สิเห็นอีหยังบ่ เป็นหินศิลาแลงเด้อครับเด้อ FC ครับหินศิลาแลง ก้อนนี้นะครับเนาะ ก็คือบ่เห็นอีหยังครับ FC ครับ บ่เห็นหยังสะกิดตาเลยครับ FC ครับ ก็สิเบิ่งไปทุกมุมนะครับเด้อ เบิ่งไปทุกมุมว่าเห็นอีหยังบ่เนาะครับเนาะ FC ครับ เบิ่งมุมนอกมุมใน ครับ FC เพราะว่าก้อนหินนี่ครับ FC ครับสิมีตัวเลขอยู่บ่ครับบ่ฮู้นะครับเนาะ เอาเบิ่งทุกอันแล้วยังบ่เห็นครับ FC ครับ ยังบ่เห็น บ่ปรากฏว่ามีตัวเลขเห็นเนาะครับเนาะ แอดก็สิพาย่างรอบไปเด้อครับเด้ อย่างรอบไปเบิ่งเรื่อยๆคันเห็นอยู่ไสเฮาก็สิเอา อยู่หันเนาะครับเนาะ บ่ได้จุดธูปจุดเทียนมากล่าวขอ ได้ปากเป่า มายามใดเนาะครับเนาะ FC บางครั้งแอดก็มาจุดธูปจุดเทียนขอ ก็ได้บางทีมาก็บ่ได้จุดธูปจุดเทียนก็บ่เห็นคือเก่า ก็ได้คือเก่านะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เฮาเคย เฮ็ดสร้างมา นำเพิ่นนะครับเด้อ FC ครับ ปรากฏว่าเบิ่ง ไปต่างๆนานาเนาะครับเนาะ ก็บ่ทันเห็นว่ามีตัวเลขอิหยังบ่อยู่องค์ปู่เพิ่นเด้อครับเด้อ ที่แอดเห็น 024 หั่นบ่รู้ว่าเห็นอยู่ตรงใดเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าเห็นอยู่ตรงใด จำบ่ได้คือกันครับ FC ครับ ครับจำบ่ได้คือกัน เห็นอยู่หน้าเพิ่นบ่ มีอยู่บ่ครับ FC ครับ มีบ่อยู่ทางหน้าเพิ่นบ่มีเนาะครับเนาะ ครับเบิ่งตาม รูปนี่แหละครับ FC ครับสิเพิ่นสิเขียนให้ดอกครับ FC ครับ อันนี้เพิ่น สลักขึ้นมาจากหินนะครับเด้อ สลักขึ้นมาจากหินเนาะครับเนาะ บาดนี้ ก็เลยมา เห็นตัว หนึ่งครับ FC ครับแต่ว่า คือสิบ่แม่นดอกนะครับเนาะ เพราะว่าเบิ่งแล้วบ่คล้ายตัวเลขเลย จักหน่อยครับ FC ครับ สิอยู่นำหม่องสลักหินนะครับเด้อ FC ครับ ให้เบิ่งคักๆเนาะครับเนาะ FC ครับ นะเบิ่งน้ำองค์น้ำหยังเพิ่นไปครับ FC ครับ เอ้าบ่เห็นมีครับ FC ครับย่างอ้อมไป สิไปเบิ่งหม่องเก่าว่าเลข50ยังบ่นะครับเนาะ FC ครับ เลข50ที่เห็นอยู่มื้อนั้นเลข16ที่เห็นอยู่มื้อนั้นนะครับเนาะ จักว่าเห็นอยู่ตรงไหนดอกแอดก็จำบ่ได้คือกันครับ FC ครับ เห็นอยู่ไสน้อเนาะ เห็นมันสิเห็นคือเก่าบ่ครับ FC ครับเพราะว่า มาแต่ละครั้งนี่ ตัวเลข เห็นหม่องใหม่ไปเรื่อยเด้อครับ FC ครับ บัดนี้สิคือเก่าบ่เนาะครับเนาะ เฮามาเบิ่งไปนำพร้อมๆกันเด้อครับเด้อ FC ครับ จักว่าเห็นอยู่ไส จำบ่ได้ครับ FC ครับ เดี๋ยวแอดสิหาเบิ่งก่อนนะครับเด้อ FC ครับ หาเบิ่งตัวเลขก่อนเนาะครับเนาะ ลูบเบิ่งนำหินนำหยังสิแหละครับ FC ครับ เพิ่นสิให้เฮาเพิ่นก็สิให้เฮาเห็นเลยครับ FC ครับอยู่ต้น อยู่ก้อนหินคันเพิ่นบ่ให้เฮาก็หาได้ก็บ่เห็นคือเก่าครับ FC ครับ บ่เห็นตัวเลขอยู่ก้อนหินเนาะครับเนาะ บ่มีครับ FC ครับ ครับ FC ครับย่างไปหลายรอบหลายหม่องนะครับเนาะ กะยังบ่ทันเห็นตัวเลขเด้อครับเด้อ FC ครับ เห็นแต่ตัวเก่าๆตัวว่าตัว50นั่น จักว่าแอดเห็นอยู่หม่องไหนเนาะครับเนาะก็เลยบ่ได้เห็นเลยบาดนี้ก็เลยสิพา FC ย่างเบิ่งนำก้อนหินเด้อครับเด้อขอเด้อปู่ย่าเอ้ย แล้วแต่สิมีความเมตตาให้ลูกให้หลาน เมตตาให้ลูกให้หลานตัวใดก็สิเอา เดี๋ยวลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะครับเนาะ ขอความเมตตาเด้อปู่เด้อ นะย่างเลาะไปเรื่อยๆครับ FC ครับ เป็นสถูปเก่าเป็นเจดีย์โบราณเนาะครับเนาะ FC ครับบ่ฮู้ว่าสิเห็นตัวเลขอยู่ไสครับบ่ทันได้หาเบิ่งไปเรื่อยครับ FC ครับ อยู่ก่อนอิฐศิลาแลงเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับแล้วแต่บุญบารมีเฮาสิเห็นได้ครับถ้าบ่มีบุญอีหลีก็บ่ได้บ่เห็นแม่นเฮาสิเว้าปานใดก็บ่ได้ถ้าเฮาบ่มีบุญเนาะครับเนาะสิได้เฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นสิบ่เห็นอิหยังเลยครับแม่นเฮาสิว่าจั่งใดก็บ่มีบุญวาสนาเนาะครับเนาะ FC ครับนะครับเด้อเป็นสถูปโบราณครับ FC ครับเอาขาเห็นตัวเลขเทิงเนาะครับเนาะให้ FC เบิ่งเอานำครับ FC ครับเอาแอดก็สิพาย่างเลาะไปอีกรอบครับ FC คันบ่เห็นก็แสดงว่าเพิ่นบ่ให้เฮาคือว่าได้มาแล้ว3งวดแล้วบ่เอาเนาะครับเนาะได้มา3งวดแล้วบ่เอาบ่มีบุญสิได้อีกเพิ่นก็บ่ให้คือเก่าครับ FC ครับแอดพากะจ้าเบิ่งอยู่ก้อนหินนะครับเพราะว่าเคยเห็นอยู่นำก้อนหินเนาะครับเนาะก้อนหินเอาหม้องนี้ได้ครับเป็นไรซั่นเห็นบ่ครับ FC ครับก้อนหินตัวนี้ก็บ่เห็นตัวเลขบ่เห็นครับ FC ครับ เบิ่งมาทุกก้อนแล้วมื้อนี้สิได้บ่น้อเนาะสิได้ครับเด้อกุมารทองเด้อพ่อขอนี่เด้อเพิ่นมายืนอยู่นี่เนาะครับเนาะเอาพอเอาใส่ให้แล้วต่อข้อต่อหัวให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ให้เห็นเป็นตัวเลขเด้อกุมารทองเด้อ ก็ยังบ่มีบ่เห็นอีหยังครับ FC ครับ ลูบเบิ่งนำก้อนหินไว้จั่งซี้ล่ะ ค่าเพิ่นเขียนไว้ให้เนาะครับเนาะ บุญมาวาสนามีก็สิได้คือเก่าแม่นหยังคือดำๆครับ FC ครับคือตัวเลขตัวนี้ เดี๋ยวออกกันนะครับ ดำๆนี่ เป็นอยู่โขดหินเก่าครับ FC ครับ เอาคือเลข6เลยครับ FC ครับ คือเลข6ที่นี่ครับ FC ครับนี่ แม่นบ่6หยังล่ะครับนี่60หรือ61นี่ เป็นดำๆอยู่นี่ครับ6หยังน้อ60ครับ FC ครับ60แม่นแล้วครับ60อันนะครับคันสิได้บ่ยากเลยครับ ย่างส่องมาเห็น เปิดขึ้นให้โลดครับ FC ครับ เอาออกก่อน ครับนะเอาสิบ่ได้บัง อันนี้ครับนี่เป็นเลข0ครับนี่ ตรงนี้เป็นเลข6ครับนี่ แม่นบ่ครับ FC ครับ เอาอีหยังซั่นนี่ อันนี้เป็นเลขหยังครับ FC นี่ เลข1บ่ โอ้ คือสิออกตัวเก่าครับ601สิออกตัวเก่า แม่นๆถ้ามันเลขตัวเก่านี่โอ้ยมาแต่ก่อนคือบ่มามันว่าอีกเด้ บัดเลขออกแล้วคือมาสิมาเห็นเนาะครับเนาะ FC ครับ บ่แม่นดอกเนาะครับเนาะอันแม่นก็แม่น60นี่แหละครับ FC ครับ มาขวดเที่ยวที่แล้วครับ FC เห็น แอดก็สิเอาสิพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งนะครับเด้อ FC พามาเบิ่งอีกเนาะครับเนาะว่าถ้าแม่นตัวเดียวกันก็สิเห็นคือกันเอ้า FC ครับเห็นแล้วครับ FC ครับนี่ อันนี้ก็6คือกันครับ FC ครับนี่6 6ครับ FC นี่6ครับ FC ครับ เห็นตัวนี้เป็น6ครับ FC ครับ6หยังครับ FC ครับ อันนี้ก็6ครับ6นี่ครับเนาะ6 60นี่คือกันครับ FC ครับ แสดงว่าเห็น60อยู่2หม่องครับ FC คือกันหมดเนาะครับเนาะตัวนี้ก็6ชัดเจน 61 60 61นะครับเด้อ FC ครับ60 61เลขตัวเก่าครับ FC ครับ นี่ตรงเทิงกับ6คือกันนะครับเนาะ6คือกันนี่6อันนี้ก็6ครับ0ครับเนาะ อันนี้ก็ เป็น 6 ลูบไปลูบมาครับ FC ครับ เป็นดินนี่ โอ้ ลบออกเบิดแล้วครับ FC บาดนี้ เอาเป็น 6 งามเลยครับ บาดนี้ ลูบไปลูบมา ยังเป็น 6 งามเนาะครับเนาะ 60 นะครับ ได้สิ 6061 นะครับเด้อ ได้ 6061 นะครับเนาะ อยู่ที่สถูปเก่าสถูปโบราณครับ FC ครับ 6061 ชัดเจนครับ FC ครับ เอาขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะ ตัวเลขที่ได้อยู่สถูปเก่ามื้อนี้สรุปออกมาแล้วคือเป็น 60 กับ 61 ครับ FC ครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ